เรือขนส่งเครื่องปั้นดินเผา ธนบุรี กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม วิถีชีวิตชาวบ้านริมคลอง กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บรรยากาศท้องถนนในกรุงเทพ ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม บรรยากาศร้านค้าริมหาด จังหวัดภูเก็ต ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ร้านขายไก่ทอด เค เอฟ ซี กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม บรรยากาศตลาดตอนเช้า กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เด็กขายลูกตาลริมถนนเพชรเกษม ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง วิถีชีวิตชาวบ้านเขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด เจดีย์สุด วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เด็กขายหนังสือพิมพ์ริมถนนในกรุงเทพ ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สะพานเจริญสวัสดิ์ สามสิบหก กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สวนสัตว์ดุสิต กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ทางเข้าสวนสัตว์ดุสิต กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เยาวราช กรุงเทพมหานคร ถ่ายภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด